Diana and Roma Family.
<laughs>
สวัสดีครับ
Trick or treat.
โอริเวอร์ใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วล่ะ
จริงด้วย
งั้นพวกเราไปเตรียมตัวกันเลยดีกว่านะ
ไปกันเลย
<laughs>
หนูพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วครับ <laughs>
อืม ว้าวงั้นพวกเรามาตกแต่งบ้านกันหน่อยดีกว่านะ
เย้
เร็วเข้า
อะฮะ ว้า
ว้า
ว
ว คุณผีโครงกระดูกนี่นา เออเออโหมาตกแต่งมันกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
นี่แหละขนมสำหรับแขกของพวกเรา
เจ๋งไปเลยอะ
สวัสดี <laughs>
เจ๋งไปเลยใช่แล้วล่ะ <laughs> ว้าว
ว้าว
เออสี่ดูนี่สิโอริเวอร์มาเช็คกันหน่อยดีกว่านะ
เย้
โอปป้า
ผมจะต้องคิดเองแน่เลย
สีเขียว นี่แหละขนมสำหรับวันฮาโลวีนเย้
เย้
เร็วเข้า หู
ว้าว
ยินดีต้อนรับ
ถึงเวลาทำอาหารแล้วล่ะ
เย้
อย่าลืมใส่เยลลี่ลูกกระตาเข้าไปด้วยนะ ยัมมี่ยัมมี่ <laughs> ดูสิจ้าว่าพวกเราเอาอะไรมาด้วยนี่แหละเค้กสัตว์ประหลาดของพวกเรา
โอ้ไม่นะ
งำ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 อืมเดี๋ยวพวกเราจะต้องไปดูฟักทองสำหรับวันฮาโลวีนกันหน่อยแล้ว
อะฮะ
ว้าว
ว้าว
อะไรนะ
คุณผีโครงกระดูก
เย้
นี่มันลูกกระตานี่นา
ฮู
อืมน่าอร่อยมากเลย
แบ
อุ๊บหนูหิวน้ำหรือเปล่าจ๊ะ
หิวครับ
แม่ชอบมันมากเลย
ฮะ โอ้อาสาม สีม่วง ปูปูปู เฮ้
ชุดสำหรับวันฮาโลวีนงานพวกเรามาดูชุดของพวกเรากันหน่อยดีกว่านะ
เย้
เร็วเข้าโอริเวอร์เดี๋ยวแม่เป็นฟักทองให้เองนะจ๊ะ
โอ้เจ๋งไปเลยล่ะ
ตอนนี้หนูเลือกชุดได้เลยนะดูนี่สิ อืม หนูอยากจะเป็นสัตว์ประหลาดไหมจ๊ะ
ไม่เอาดีกว่าครับ
โอเคจ้ะ หรือว่าจะเป็นไดโนเสาร์ดีนะ
ไม่เอาอะครับไม่เอาไม่เอา
อ่าฮะหรือว่าจะเป็นคุณผีโครงกระดูก
เย้คุณผีโครงกระดูก ว้าว
เลือกดีๆมากเลยล่ะจ้ะโอลิเวอร์
อ้าว
ลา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  โอลิเวอร์โอลิเวอร์
อ้าว
สอง ว้าวเหมือนแม่เลยล่ะ สวัสดีจ้า เย้ นี่แหละของขวัญสำหรับวันฮาโลวีน
เย
เย้
้
เร็วเข้า
สุขสันต์วันฮาโลวีน
นี่คือของขวัญสำหรับคุณพ่อ
ใช่แล้วเจ๋งไปเลยล่ะ
เซอร์ไพรส์
ของเล่นของไดอาน่า
<laughs>
เจ๋งมากเลยอะ
หน้ากากของโรมา
โอ้โห
<laughs> เออ บ๊ายบาย ขอบคุณมากเลยนะ แมงมุมของเล่นของเฟเชีย
เย้ อันนี้ของอดัม
ลูกโป่งของอดัมบ๊ายบาย
อันนี้ของคุณแม่
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะลูกรักส่วนอันนี้ของโอลิเวอร์
เจ๋งไปเลยอะ
หนึ่ง ว้าวฟักทองอันสุดท้าย
ว้าว สีเหลือง
หนูหาเจอไหมจ๊ะ
อะฮะ
นี่แหละปาร์ตี้สำหรับวันฮาโลวีนเร็วเข้า
ว้าว
สวัสดีครับ
เฮ้
ลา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 
ยี่ ฮู Trick or treat
ลาก่อนนะ
สุขสันต์วันฮาโลวีนค่ะ
สุขสันต์วันฮาโลวีนค่ะเออเออโอ้
<laughs>
เออ
สวัสดีจ้า
นี่มันก็แค่ของเล่นน่ะ
<laughs> ยินดีต้อนรับ
ฉันว่าในนี้คงจะมีขนมเยอะเลยล่ะ
ไปกันเลยดีกว่านะ
เข้ามาเลย
ว้าว
<laughs>
โอ้ไม่นะใครปิดประตูกันเนี่ย
ไดอาน่า
นี่มันอะไรอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
มีเครื่องทำขนมซ่อนอยู่ในบ้านของพวกเรางั้นเหรอ พวกเราจะต้องหากุญแจห้าดอก เพื่อที่จะไปเปิดเครื่องนั้น กุญแจทั้งหมดจะอยู่ใน challenge พวกนี้งั้นเหรอ ขนมเนี่ยนะ ใช่แล้วล่ะ ฉันว่ากุญแจจะต้องอยู่ข้างหลังประตูบานนี้แน่เลย ไปเปิดกันเลยดีกว่านะ เย้ <laughs> สาวๆ พวกหนูอยากจะลองชิมหน่อยไหมจ๊ะ ไม่เอาดีกว่าค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่เอาดีกว่าค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดี
ฮะ
เธอช่วยขัดหลังให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอกนะ งั้นพวกเรามาเปิดประตูสีแดงกัน กล่องอะไรกันเนี่ย อ้า
สุขสันต์วันฮาโลวีน
เออ รีบปิดประตูเร็วเข้า ไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลยอ่ะ ฉันก็เหมือนกัน เออ นี่มันซอมบี้นี่นา เออ อลิส นี่มันประตูบานสุดท้ายแล้วล่ะ โอเค หวัดดีครับ โอริเวอร์ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะ ตอนนี้พวกเราก็ได้กุญแจดอกแรกมาแล้ว จริงด้วย
จริงด้วย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าพวกเราจะตกลงมานะ ฉันว่ากุญแจมันจะต้องอยู่ข้างล่างแน่เลย จริงด้วย นิ้วงั้นเหรอ ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วล่ะ อืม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 ไปต่อกันเลยดีกว่านะ อีกอันหนึ่งจริงด้วย นี่มันเจ๋งมากเลย งาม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 อืม ไปต่อกันเลยนะ ว้าว นี่มันอร่อยมากเลย จริงด้วยอะ ว้าว ช็อกโกแลตกับกล้วยงั้นเหรอ เจ๋งไปเลย อันสุดท้ายแล้วล่ะ มันจะต้องมีกุญแจอยู่ในนี้แน่นอน พวกเราเจอกุญแจดอกที่สองแล้วอ่ะฮะ เย้ ฮะ เออ แมงมุมนี่นา เออ เออ หู ฉันรอดแล้วล่ะ
สวัสดี
ดูนี่สิ นี่มัน challenge ที่สามงั้นเหรอ พวกเราจะต้องมาจิ้มฟักทองพวกนี้กันนะ จริงด้วย เอออ้า อันสุดท้ายแล้วล่ะ นี่แหละกุญแจดอกที่สาม เย้
ช่วยด้วย
เดี๋ยวพวกเราจะต้องช่วยคุณผีโครงกระดูกหน่อยแล้วล่ะ เรื่องนี้มันง่ายมากเลย มาเริ่มกันเลยนะ นี่มันจะต้องเป็นซี่โครงแน่เลย
ใช่
ดูนี่สิ ฉันเจออีกอันหนึ่งแล้ว <laughs> เรียบร้อย อือหือโอ้
โอ้โอ
ฮะ ฮะ โทษทีนะจ๊ะ โทษที เดี๋ยวพวกเราช่วยเองนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะ เย้
ขอบคุณนะ
ไหนมาดูข้างในหน่อยสิ เร็วเข้า รีบเปิดเลยนะ <gasps> นี่แหละกุญแจดอกที่สี่
<laughs>
ฟักทอง ไปดูกันหน่อยดีกว่านะ ในนี้มันมีอะไรกันเนี่ย <gasps> ว้าว นี่มันสลามนี่นา มันจะต้องมีอะไรอยู่ข้างในนี้แน่เลย บางทีอาจจะเป็นกุญแจก็ได้นะ อิวไม่เห็นจะมีกุญแจเลยอะสงสัยจะต้องไปดูอันอื่นแล้ว เย้ กุญแจนี่นา อยู่นี่เองเหรอ เออ นี่มันอะไรกันเนี่ย งูงั้นเหรอ ฮะ เอาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันของเล่นนี่นา เจ๋งไปเลย อิว อ้าวเมล็ดอะไรกันเนี่ย ไม่นะ อืม <gasps> นี่มันของเล่นนุ่มนิ่มนี่นา เย้ ดูนี่สิว้าวว้าวว้าวมีถุงมือด้วยอะเยี่ยมไปเลย ไดอาน่าดูนี่สิ ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะ ฮะ <gasps> พวกเราเจอกุญแจดอกสุดท้ายแล้ว เย้ ขนม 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 นี่แหละเครื่องทำขนม มาลองใช้กุญแจกันเลยดีกว่านะ ไดอาน่า ไปกันเลยนะ อันสุดท้ายแล้วล่ะ เออ เย้ เย้ เร็วเข้าไปเลยไปเลย เฮ้ งำงำแค่นี้ฟักทองของพวกเราก็เต็มแล้ว ไปกันเลยดีกว่านะ
เออ
มีขนมเต็มเลยล่ะ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะคะ
<laughs>